สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพบกับน้องเนเน่ น้องเนเน่แม่แพรวาอีกแล้ว วันนี้หนูตื่นสายครับผม หนูตื่นสาย หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลย หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ อาบน้ำเลยลูกเร็ว อาบน้ำเร็ว เนเน่ อาบน้ำค่อยมานอนเร็ว ถ้าบอกให้อาบน้ำนี่บ่อยากตื่นแล้วครับผม ถ้าว่าอาบน้ำนี่สิบ่ยอมตื่นเลย เนเน่คะ ตื่นได้แล้วลูก อาบน้ำ เนเน่ เนเน่ คุณนายตื่นสาย ตื่นแล้ว บ่ตื่นเลย อ้วนบ่ตื่นเลย 10 โมงแล้วนะ 10 โมงแล้วนะ หวดเพิ่นตื่นมามันยัง 6 โมงอยู่พี่น้อง พอเพิ่นกินนมแล้วนอนหลับยาวเลยบัดนี้ นอนหลับยาวก็ต้องปลุกอาบน้ำก่อน เพิ่นจั่งสิสบายตัวแหม เพิ่นกินนมอิ่มแล้วมันหลับยาวเลย ตื่นนะลูก ตื่นเลย ตื่นอาบน้ำ เมื่อคืนซั่วสิได้นอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพู้นครับ <laughs> เมื่อคืนนี่ 5 ทุ่มแม่นบ่เฮ้ย เมื่อคืนนี่ 5 ทุ่มนี่เนาะ
จะ 4 โมงแลง
โอ้ย บ่นอนจะ 4 โมงแลงพู้นพี่น้อง ก็งอแงงอแงจั่งซี้ล่ะ อ้าว ตื่นแล้ว ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว ยิ้ม ตื่นเช้ามาสดใส เช้าแล้ว ว้าย
อาบน้ำ
ตื่นแล้ว อาบน้ำนะ หนูอย่าขี้เกียจนะ ตื่นแล้ว อากาศสดใส ฮะ เอาบ่ บ่
เอา
เอา ตื่นอาบน้ำเร็ว ปลุกดีๆ ก่อนให้มัน
ตี 3 ขี้แตก
เตี้ย ให้หูเมียก่อน ให้หูเมียก่อน
ตื่นแล้วลูก
ถ้าว่าอาบน้ำนี่บ่อยากตื่นดอก หมาน้อยนี่ เออ ยกมือเหยียดขี้คร้านก่อน เออ เหยียดขี้เกียจก่อน เหยียดขี้เกียจก่อน
ตื่น แม่อาบน้ำให้
ไปไปไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำกับแม่ โอเคพี่น้อง ให้เนเน่อาบน้ำครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ แม่คืออ้วนคือพี่จ้ะ
แม่อุดมสมบูรณ์
ครับผม
แม่กินข้าวแซ่บ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปก่อน ผู้ใดตด
นี่นี่
โอ้ย นี่นี่ตดบ่ ให้ขี้ก่อนก็ซั่นเฮ้ย
ขี้แล้ว
เดี๋ยว
บ่เฮ็ด
ไปก่อนครับ
หมาน้อยนี่